บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากจะต้องเป็นผู้คนที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าก็ให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจว่ามีอยู่สี่สถานะสถานะที่หนึ่งก็คือเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีและเป็นพระอรหันต์สี่สถานะนี้คือสถานะที่จะต้อง <coughs> ออกจากวัฏสงสารอย่างแน่นอนจะช้าหรือเร็วแต่ว่าถ้ายังเป็นผู้ที่ยังไม่มีอินทรีย์แข็งกล้าก็จะกลายเป็นผู้ที่จะต้อง <coughs> ใช้เวลาอันยาวนานไม่ว่าจะกลับมาเกิดอีกเจ็ดชั้นไม่ว่าจะกลับมาเกิดอีกเนื้อหนึ่งชาตินี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งดับไปในชาตินี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าอธิบายให้เราได้เห็นและสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่ไม่ได้เป็นปัญหาของชาวโลกไม่ได้เป็นปัญหาของสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นเรื่องอะไรจากภายนอกเป็นเรื่องจากภายในในเรื่องของทิฏฐิเรื่องของความเข้าใจว่าเราเข้าใจถูกเข้าใจผิดเราทั้งหลายทั้งปวงยังเข้าใจไม่ถูกต้องและคิดว่าตัวเราเราก็จึงทะเลาะเบาะแว้งมีแต่ความโกรธมีแต่ความโลภมีแต่ความหลงในที่สุดก็เป็นการพอกพูนตัวเองให้อยู่มั่นคงถาวรไม่เปลี่ยนแปลงไหนจะตัวเราไหนจะคนที่เรารักอีกก็กลายเป็นมัดหมู่ <coughs> อยู่รวมกันไปไม่มีการแยกย้ายไม่มีการแกะไม่มีการวางนั่นก็คือเราไม่สามารถออกจากวัฏสงสารได้แต่ถ้าผู้ใดนั้นสามารถทำความเข้าใจและเห็นความเป็นจริงได้เราก็จะกลายเป็นผู้ตัดเชือกเส้นที่หนึ่งอันที่สองความลังเลสงสัยในเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของตายแล้วจะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดต้องใช้กรรมในกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไปรวมกระทั่งถึงไม่สงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าพระธรรมของพระพุทธเจ้าทำให้คนพ้นทุกข์ได้หรือเปล่าพระอริยสงฆ์นั้นเป็นผู้สามารถบอกกล่าวใน <coughs> แนวทางที่ถูกต้องเป็นเนื้อนาบุญได้หรือเปล่าหากเรายังมีความลังเลสงสัยก็ถือเป็นเชือกอีกเส้นหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นผ่านพ้นจากการเป็นมนุษย์ปุถุชนเวียนว่ายตายเกิดไปได้หากเราทั้งหลายทั้งปวงทำความเข้าใจยอมรับแบบลึกซึ้งยอมรับด้วยความ <coughs> ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความถูกต้องด้วยความจริงใจเราก็จะกลายเป็นผู้สามารถตัดเชือกเส้นที่สองได้รวมทั้งถึงเชือกที่เส้นที่สามซึ่งเป็นเชือกที่ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่หลงผิดในการประพฤติปฏิบัติแนวแนวทางที่ผิดหลายคนนั้นก็ไปเข้าลัทธิต่างๆไปใช้วิธีทรมานทุกสิ่งทุกอย่างหรือไปบูชาในสิ่งต่างๆคิดว่าจะมีคนช่วยเหลือไปสวดมนต์อ้อนวอนที่จะขอให้ใครก็ตามมาช่วยเหลือเรามาอุ้มเรามาปกปักรักษาเรามารับเราไปอยู่นั้นถือเป็นความคิดที่เรียกว่ายังไม่ได้ถูกต้องกับความเป็นจริงเพราะเราไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้สติ ไม่ใช้สติปัญญาคนจะมีเงินได้ก็ต้องทำมาหากินหรือจะต้องเป็นคนมีบุญมีกุศลทำคนที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังจะต้องเป็นผู้มีสติจะต้องเก็บหอมรอมริบจะต้องใช้จ่ายอย่างถูกต้องและจะต้องเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลอยู่ๆจะให้ใครมาให้เรานั้นเป็นไปไม่ได้เราจะรวยขึ้นมาโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนั้นเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงจึงต้องเป็นผู้ปฏิบัติ